ไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ
Thank you bro.
Attention. Passengers are requested not to wear backpacks
ใส่ไว้ก่อนพี่ ใส่ไว้ก่อนครับ
เป็นคนดีพี่จับ จับเออโรงเรียนอะไร
โรงเรียนชลประทาน
ชลประทาน จับเลยเก่าพี่ดีสิทธิ์โรงเรียนประทานเหมือนกันขออนุญาตพอ
อ๋อ ศิษย์เก่ากันแล้วพี่
ศิษย์เก่า ศิษย์เก่า
อ๋อ
ครูบาแจ๊ออกไปยัง
น่าจะออกไปแล้วนะ
โอ้ ไปอ่ะ ครูบาไปแล้วเหรอ
แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด 28 แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด 28 ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนพิงค้างบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วงทุกครั้ง